อยู่กับป้าเยอะไอ้ลูกเดี๋ยวจะแตกเหมือนป้า
เธอไปถูกเหมือนกันเหรอ
ดูก็ทำหน้าดิ คอนเนอร์ครับ เขินนะดิเขินนะดิเหมือนเณรน้อยวัดเส้าหลินเนี่ยอีคิวซัง คอนเนอร์ครับ คอนเนอร์หนูเหมือนอีคิวซังเลยอะ
แอะเดี๋ยวมันพุ่งออกมานะ
มานี่เร็ว
แอะอย่าทุบครับอย่าปรับกระจกด้วย
อย่าทุบครับ คอนเนอร์มาหาป้าเร็ว คอนเนอร์ป้ามีอะไรให้ด้วยนะ คอนเนอร์
ใจเลย
ไปโรงเรียนจะไปแกล้งเพื่อนนะ เนอร์ครับ
เธอดู แล้วไม่นั่งเหรอ
ดูหน้าเลยดูหน้าเลย หน้ามึนมาก หน้าเหมือนพ่อหน้ามึน เนอร์ครับ
เนอะไปเรียก
ไปแล้วนะป้าไปแล้วนะ
เนอะ อย่าทุบ